เฮ้ยโอเคมาเดี๋ยวสุ่มกันครับผมนะมีให้แลกเปลี่ยนด้วยนะครับ โอเคนะครับผมนะ 7K มาครับเดี๋ยวมาสุ่มกันครับผมนะว่าจะได้ไหมนะครับ3อย่าง นะครับจัดไปคุณผู้ชมเดี๋ยวสุ่มสัตว์เลี้ยงกันครับผมนะไอพวก stat ไอพวกสถานะอะไรยังไม่ได้ดูเลยครับผมนะเดี๋ยวมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับมา let's go สัตว์เลี้ยงใหม่สัตว์เลี้ยงใหม่ฮะคุณผู้ชม หุ้ยมีสีทองด้วย ได้เลยมั้ยน่ะ อ๋อไม่ใช่แพนด้า คุณหลอกดาว คุณหลอกดาวจัดไป ครั้งที่2 250เพชรไม่มีสีทองครับมีแต่สีม่วง ยังไง เอ้ยไหนบอกไม่มีสีทองวะ โอ้โหซ้ำ โอ้โหลัคกี้ไป22เลยครับผมนะคุณผู้ชมครับอันนี้น่าจะเป็นสีทองเนาะโอเค สีทองมา750เพชร เฮ้ยมีสีทองไหมไม่มี โคตรเกลือ เกลือจัด เฮ้ย ผมได้47แล้วนะครับถ้าจะแลกทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก70 95ครับ ไม่เป็นไรครับถ้าเกินก็เอาไปแลกไอ้นั่นได้ครับผมนะเอาไปแลกอาหารสัตว์เลี้ยงได้นะครับขอให้เกลือโอ้โห กล่องแช่งกล่องแช่งถูกใจสิ่งนี้แน่นอน โอ้โหเกลือจริง65นะครับโบะเขาให้เมื่อไหร่จะออกบอกที เฮ้ยโอ้โหสีทองโคตรเยอะ มา ต้องมาแล้วมาแล้วครับผมโอ้โหลัคกี้44เลย หมดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม แรงรี4 โมงเย็นครับ โอ้โหได้เรียบร้อยครับ นะครับผมได้มาเรียบร้อยครับผมนะตัวนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาแลกกันต่อครับ โอเคมา ถือว่าเกลือไหมเกลืออยู่นะ <laughs> ออกแมวหลายรอบจัดๆครับผมนะแล้วก็ตัวนี้ฮะมา โอ้โหเป็นมนุษย์ต่างดาวเมื่อดาวต่างดุด มนุษย์ต่างดาวหมดเท่าไหร่กด4รอบ1,000ครับใช่ไหมแล้วกดไป4รอบไป ส่วนที่เหลือผมจะซื้อนี่ฮะ ไปซื้อได้แค่6ครั้งครับอาหารสัตว์อ้าวโทเค็นไม่พอมี ฮะ โอ้ใช้5เลยเหรอโอ้โหเปลืองจัด ได้ครั้งเดียวครับ เปลืองจังอะ ก็มี skin ครับผมนะคุณผู้ชมครับเป็น skin โอ้โหน่ารักน่ารักเลยอะ เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตให้อาหารมันก่อน ไปเลยไปเลยอ่ะโตเต็มวัย นะครับได้มาเรียบร้อย ฮิปฮอปโจโจ้ใส่สีอะไรดีสีชมพูแล้วกัน พาสีชมพูไป นะครับผมสีชมพูสวยจริงครับมีท่าทางอยู่2ท่านะฮะ โยนโทรศัพท์ขึ้นแล้วก็ ตีลังกานะครับผมโยนตัวเอง กิจกรรมนี้ก็เหมือนกิจกรรมทั่วไปครับผมนะที่เวลาเราอยากได้อะไรให้เรารีจนกว่าเราจะเจอของที่เราอยากได้เพราะว่าในการเปิดเนี่ยเราจะมีค่าเปิดด้วยนะครับมาเพราะฉะนั้นเรารีฟรีก่อนครับ1รอบครับผมนะได้มาเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อ ไม่เอาครับครั้งต่อไปรี19เพชรครับ รีเลยแล้วกัน โบ๊ะเข้าให้19เพชรครับผมได้มาเป็นบอร์ดไม่เอาครับผม รีต่อได้ไหมอ๋อมันต้องรอตรงนี้เสร็จด้วยนะครับอ่ะปิดแอนิเมชันไป รีครับผม เฮ้ยบอร์ดเขียวมีหรือยังน่าจะมีแล้วครับรีต่อไป เฮ้ยล่มว่ะ ล่มอย่างเฟี้ยว ไม่เอารีต่อไป ชุดมีแล้วรีต่อไปมันจะหมดเพชรกับการรีนี่แหละ อันนี้เสื้ออะไรอ่ะ น่าจะมีแล้วหรือเปล่าวะคุณผู้ชมอ่ะรีต่อไปครับ สำรวจครับรีต่อไปนี่ไงฮะคาตานะมาแล้วครับผม มาเดี๋ยวเรามาเปิดหากันครับผมนะ การเปิดเนี่ยจะเสียกี่เพชรมาดูกันครับครั้งแรก29เพชรครับผมขวาร้ายซ้ายดีแต่ตรงกลางดีกว่าครับเปิดเลยฮะคุณผู้ชมโบ๊ะเข้าให้ ขวาร้ายซ้ายดีจัดไปโบ๊ะเข้าให้ ครับ โบ๊ะเข้าให้โอเคคาตานะมาก่อนครับ ก็ถ้าเกิดว่าเจอของที่เราต้องการเนี่ยฮะถ้าเจอของที่เราต้องการมันก็จะแบบ หมดไม่เยอะทุกคนนะครับผมนะเพราะครั้งแรกมัน29เพชรนะครับผมนะครั้งต่อไปมัน199แล้วก็จบด้วย499นะครับผมนะถ้าเกิดว่าเราเจอของที่เราต้องการเราจะใช้ประมาณ727เพชรนะครับผมนะในการเปิดให้ได้ทุกอย่างนะครับซึ่งมันน่าจะแบบน่าจะล็อกแหละ จริงมันน่าจะล็อกแหละครับออกอันสุดท้ายแต่คือหมดเพชรไม่เยอะครับ หมดเพชรไม่เยอะในการเปิดครับผมนะประมาณ700นิดๆนะครับผมนะแต่ในการ refresh เนี่ยแล้วแต่ดวงเลยครับ แล้วแต่ดวงคุณผู้ชมเลยครับผมนะพี่จันได้มานะครับสำหรับ ice wall กับคาตานะนะครับผมนะขอรีดูอย่างอื่นเนี่ย มีอะไรน่าสนใจเฮ้ย skin รถสปอร์ตด้วยนะ เฮ้ย ของเยอะของเยอะเหมือนกันครับ ของเยอะนะเนี่ยลองรีเล่นประมาณสัก 2-3 รอบก่อนนะทุกคนรีดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไหม นะครับที่จริงมันเปลืองเพชรอยู่นะในการรีเล่นเนี่ย มันไม่บอกรางวัลใช่ไหมครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมคุณผู้ชมครับประมาณนี้นะฮะคาตานะครับผมนะได้มาคอลเลกชันที่14แล้วนะฮะคุณผู้ชม สวยอยู่นะ สวยอยู่ฮะสีเขียวแต่ไม่ใช้ครับ แล้วก็ทางด้านของ Ice Wall ใช่ไหม Ice Wall ก็โอ้คอลเลกชันที่30โคตรเยอะ Ice Wall เนี่ย สีเขียวตัวนี้สวยครับมาดูกันว่าเขียวตัวนี้จะสวยเท่าไหม เขียวแบบเขียวอารมณ์เขียวเขาเรียกว่าอะไรเขียวสะท้อนแสงอ่ะคุณผู้ชม อารมณ์ประมาณเขียวสะท้อนแสงอ่ะถือว่ามันไม่แพงมากครับ700นิดๆครับผมก็ประมาณนี้ครับใครอยากสุ่มมาสุ่มกันได้นะ จบไป2กิจกรรมครับมาดูกันว่าเหลืออะไรบ้างที่พี่ซันยังไม่เล่นครับเดี๋ยววันนี้จะเหมาเลยฮะเอางี้ทุกคนเดี๋ยวเรามาเดิมพันกันเล่นๆกับคนดูที่ดูพี่ซันอยู่ตอนนี้นะผมนะ200กว่าชีวิตนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ซันสุ่มแล้วนะครับผมนะ lucky เกิน100วันนี้เราแจกบัตรเปลี่ยนชื่อ3ใบฮะ นะครับผมนะเดี๋ยวเราสร้างห้องแจกบัตรเป็นชื่อเลย3ใบนะครับผมนะถ้าเกิดว่า lucky มันเกิน100แต่ถ้าเกิดว่าไม่เกินนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ไม่แจกนะครับ จัดไปครั้งแรก สีทองเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วมาก็สีม่วงเลยครับคุณผู้ชม จัดไป สีทอง เฮ้ยสีทองว่ะคุณผู้ชม สีทอง มาแล้วหรือเปล่าโอ้โห เรียบร้อย ผลึกคริสตัล ผลึกคริสตัลจัดไปครั้งที่3โอ้โหไม่มี เอาแล้วอยู่ดีๆจะหาแบบ อยู่ดีก็หาทำแจกบัตรเป็นชื่อ อยู่ดีๆก็อยากเสียเพชรว่ะคุณผู้ชม โบะเอาให้ โอ้โหสีทองไม่ออก เฮ้ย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  มา สีทอง สวยแล้ว เปิดบัตรฟรีมาก่อนนะคุณผู้ชม เอาแล้วเอาแล้วเกลือจัดมา ขอเพื่อน
Nope.
ไม่ออกอีกสีทองพวกคุณเอ๋ย ออกยากจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย โบะเข้าให้อีกหนึ่งทีสีทอง
Nope.
ไม่ออก เฮ้ย เอาแล้วอยู่ดีๆก็จะเสียบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วฮะ อยู่ดีๆก็จะเสียบัตรเปลี่ยนชื่อ3ใบแล้วว่ะ มา สวยแล้วครับคุณผู้ชม88ถ้าเกิดว่ากดครั้งนี้นะผมนะมันจะเป็น99ทันทีเพราะฉะนั้นผมจะเปิดทิ้งก่อน1ใบ นะครับอ่ะ โอเค
Nope.
ถ้า10ครั้งนี้ไม่ได้ครับผมนะมันจะเป็น100พอดีแบบเป๊ะๆนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า10ครั้งนี้ไม่ได้ เดี๋ยวหากิจกรรมจัดกันนะครับวันนี้3ใบ อยู่ดีๆก็อยากเสียเพชรอะไรวะ นี่ครับผมแล้วเป็น10ใบสุดท้ายครับผมนะที่บัตรฟรีที่เหลือนะครับบัตรฟรี10ใบสุดท้ายที่เหลือด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้จะเสียบัตรไม่เสียบัตรอยู่ที่ครั้งนี้ฮะคุณผู้ชม มา สีทอง เรียบร้อย 100เป๊ะ คนนี้บอกว่า130คนนี้บอก150เสียเพชรสุ่มไม่พอไม่ชอบ อยากเสียเพชรเพิ่ม150แบบตันเลยนะครับผมนะตันกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เรียบร้อย นี่มีเสียงม้าด้วย โอ้ โอ้โห ครับ